ครับก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ สูบสระจับปลานะครับ ปลานี้ก็ เยอะอยู่นะครับปลา ดูแล้วน่าจะไม่ขาดทุนนะครับ นะครับปลา น่าจะเป็นปลา กระโห้นะครับ ตอนนี้น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะครับ สูบมาก็ประมาณ6 ชั่วโมงแล้ว นะครับสูบมา6 ชั่วโมงแล้ว สระนี้ก็ไม่ได้สูบนานแล้ว น่าจะประมาณ5 ปีนะครับ เดี๋ยวคอยดู นะครับว่า น้ำแห้งแล้ว ปลา จะเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่นะครับโอ้โหตัวนั้นกระโดด นะครับอันนี้ก็เป็นปลาที่มีปลาเลี้ยงมีปลาปล่อยนะครับปล่อยเลี้ยงนะครับ ขนาดปลา ไม่ใช่ปลากระโห้เนาะเป็นปลานวลจันทร์ แล้วก็ปลาสลิดนะครับที่เราปล่อยจริงๆปลาสลิดก็มีเยอะนะครับ ครับเดี๋ยว คอยดูนะครับว่าจะ ประสบความสำเร็จไหมนะครับ ก็ในช่วงปีใหม่นะครับก็วันนี้ก็วันที่2แล้วนะครับ ใกล้จะสิ้นสุดปีใหม่แล้ว นะครับเทศกาลปีใหม่ เป็นการสูบปลาจับปลากันนะครับ ก็สระที่เราสูบนี้เป็นสระเราเองนะครับไม่ได้เหมาสระนะครับ สูบ พี่น้องกันเองนะครับ เอามาจับเลยนี่มาจับ เอาลองจับดูสิ จับได้ไหม ปลานวลจันทร์
นี่นะปลานวลจันทร์
ใช่
เป็นแบบนี้เหรอ
เอาลองตักดูตักได้ไหม มันเต้น
เหมือนปลาอะไรเนี่ยปลา
นี่แหละปลานวลจันทร์ นะครับ
ใหญ่ไหมอันนี้ไซส์กลาง
ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ
อันนี้ไซส์เล็ก จับปลาไหลใหญ่ไม่ได้เชื่อไหมนี่
ครับมีหลายตัวนะครับปลาตัวนี้เราปล่อยไว้นะครับ
ได้ปลาอะไรบ้าง
ก็สระก็อยู่ ข้างทางนะครับ รถสัญจรไปมา ผู้คนก็มาแบ่งไปกินบ้างก็มีนะครับอันนี้ก็ วันนี้ก็ถือโอกาสสูบเลยครับ ปลาสลิดล้วนๆใช่ไหมเนี่ย
มีปลาดุกด้วย
ปลาดุกก็ตัวใหญ่เป็นปลาดุกนาเนาะปลาดุก ไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงนะครับ ก็น้ำก็ จะหยุดไหลแล้ว ปลาสลิด ปลานวลจันทร์ ครับ ปลานวลจันทร์หรือปลายี่สกล่ะ ต่างคนต่างก็ไม่รู้จัก มาแล้วเข้าไป อุ้ยไม่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ครับ อุ้มไปตายไหมนี่วันนี้ขัง
น้ำ
ปลาขอเต้นใส่ปาก <laughs> นั่นอยู่ตรงหน้านั่นแหละฮึบจับปุ๊บ กำเลย
โถูกเกินส่งกันอีก นั่งกันไปตั้ง
เพราะฉะนั้นปลานิลน่าจะไม่เยอะเนาะ
ก็ปลากระ
โอ้โหจับปลาไหลมือเดียวโอ้โหสุดยอด อู้ ได้
แม่
โอ้ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรแล้ว
อะไร
โอ้สั่งให้สันเลยเอียงเอียงนอนนอนบอ
ให้ปลามันเข้า
นอนนอน
จังสี่ก็ต้องโอเคไงเนาะ
บอไหน
ใจเย็นๆไว้
นั่นจะเข้าแล้วโอเค ไหนล่ะ
ขึ้นแล้ว
เมื่อไรค่อย
อู้
ไหนมันนี่
แต่ง บิ๊กบิ๊ก
อยู่ไหม อยู่แล้วนะฝีมือ
หมดแล้ว
ปลาดุกเด้อยินยางๆมักง่ายปลาดุกหลายปลานิลตัวหนึ่ง
ตอนนี้ก็เหลือแต่มุดขี้ตมอยู่นะครับ
ไปตักเอาหน่อย
นี่ปลานิล
รออีก
นี่ปลานิลตัวหนึ่ง
สัก 2-3
นี่
นี่ยินปลานิลตัวหนึ่งโทษ
ปีให้เงินพี่มีแล้วจะมาแต่ง
ตัวใหญ่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไล่ไป โอ้ย
อย่าไปยางมันถูกเดี๋ยวเขา
โอ้นั่นก็เซียนเกินจับปลาดุก
พูดอะไรให้เชื่อนะคือ
มือละข้างเอ้ยข้างละมือเอ้ยถูกแล้วตัวละข้างมือ
มันหายแล้ว
โอ้ ปลาดุกเนาะใช่ปลาดุกไหม ใหญ่ดีเว้ย
ปลาอะไรอ่ะพี่โด
ป๊อป
ใหญ่ไหม
เอามาแต่งเอาเด้อ
ปลาช่อนเมื่อกี้ใคร ตามปลาช่อนได้มั้งเมื่อกี้นี่ ดูหน่อยสิปลาช่อน
ไม่ได้ไปไหน
นี่ปลานิลนี่ฝั่งนี้นี่ อู้ปลาอะไร ปลาอะไรครับ ปลาสลิดลอยมาก็มี เอา ปลาช่อนอะไรมั้งตัวใหญ่ๆเมื่อกี้บึ๊บ
เองก็จับเลยโมเองเห็นจับเลย
บึ๊บ บึ๊บเลยลุยเลย ลุย ลุยลุย
ไปยืน
นี่มันละตามเกลือ
นี่ปลาสลิดครับนี่ปลาสลิดจับปลาสลิดตัวนี้ดิ
ตัวนี้
จับดูหน่อยสิจับได้ไหมควักขึ้นบกเลย นะไม่ได้หรอก
เออนี่แหละ
มันมาในน้ำลึกแล้ว
ปลาอะไร
ไม่ได้
ที่มันอยู่แถวๆเขา มันไปแล้ว ปลาปลากระเป้า
ปลากระเป้า ปลากระเป้ายิ่งชุบ วันนี้โดราเอมอนมาจับปลาเอง ปลาดุกปลาดุกเด้อเฮ้ยปลาดุกหรือปลาช่อน
นี่มันไม่ต้องพูด
ไหนมาทางไหนเมื่อกี้ เอาไปใส่ถัง อุ้ย
นี่
เอาหนูที่หนูจับนี่นี่ข้างหลังนี่ นี่ตรงนี้นี่ ใช่ไหม
ฝรั่งเขาไม่กิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยจับ
พี่ ปลาอะไรปลาอะไร ปลานิ่น
ปลาอะไรได้ยังอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อกี้มันมุดตมอยู่ตรงนั้นแหละข้างหน้าหนูนั่นแหละ เจอยัง ยังไม่เจอ โอ้โห จับปลาก็ได้3 ถัง 4 ถังนะครับ นี่ อันนี้ก็
เออได้เท่าไหร่
ครึ่งหนึ่ง นี่น่าจะเป็นปลา
แล้วมีผลงานอะไรบ้าง
นวลจันทร์เลย ครับ
จ๊อกแจ๊ก
มาดูทางนี้ทางนี้ไซส์น่าจะเป็น
นี่ตัวนี้
ปลาสลิดล้วน
ปลาน้อย
ๆนี่ครับปลาสลิด
ทำปลาจ่อง
เต็มกระบะปูนเลยครับ
คือ ตัวนี้เอาไป
เต็มกระบะปูน
ป่า
อันนี้ก็เริ่มจะ
ไม่ไหว
เย็นแล้วนะครับจะ5 โมงเย็นแล้ว ก็คงจะ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับการจับปลา